โอเคครับรอนะแป๊บนึงเด้อขอทำหน่อย สภาจอยออฟเซิร์ฟครับสภาจอยออฟเซิร์ฟ
ไอเกาะอุ้ย
เพลิสนะหมี
แล้วเกาะที่หายไปทำไงครับเนี่ยนั่นสิ เมื่อกี้ใครเสียไป10 ตัว
มีใครจะให้ดึงไหม
ให้เขาดูจีเขาเลยว่าถ้าเขาถึงนู่นแล้วอ่ะทิ้งรถผมไปเลย
นายกมาแล้ว
ทิ้งรถผมไปเลย
เกมเพื่อมาแก้ปัญหาเนี่ยฮะ
ได้ให้โจดึงก็ได้พอเขาเอาของเรียบร้อย
ต้องออกจากเกมฉันต้องออกจากเซิร์ฟเวอร์ที่ฉันกำลังเล่นอยู่มาแก้ปัญหาให้พวกนายนะมีอะไรไอดีอะไรมา
แต่นายกำลังจะเกมนะ
น่าสงสารเขานะคะ
อดีตเคลียร์
ตั้งเป็น default ดิจะไปเป็นโลเปสกับม่วง
รักเธอนะ ไม่โลเปสจะได้เป็นสีดำม่วงหน่อยจะได้เป็นสีม่วงไงเพราะว่าบาร์เทนเดอร์เป็นสีม่วงตำรวจเป็นสีดำ
สวัสดีท่านสมาชิกนะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์โจ และ เซียนปิ๊
ครับผม ครับเซนเซโอ้โหตอนนี้เสียงวอตีกันที่หมายคุยกันเล่นสนุกสนานเลยนะ
รอก่อนแป๊บนึง2 วิออกแล้วได้
คุยกันเล่นสนุกสนาน
อันนี้คืออะไรอันนี้ต้องอะไรแล้วเหรอต้องภาคเหรอ
ใช่
กล้องใครอ่ะ
กล้องน้ำหมีเอากล้องดีโอเค
แล้วดีแชร์จอยังอ่ะ
เออ เอาละครับวันนี้เรามาพบกับระหว่างคู่ KK Bar กับ KKPD คือหรือตำรวจนะฮะ
ตำรวจกับบาร์
นับสู่ถอยหลัง10 วิจะเข้าสู่สนาม
ที่ดีโกปะไม่ได้โก
โอ้โห
เอาละครับ
เย่ครับ
เอาละครับแล้วมาครับโลเปสฮะเล่นโดยKKPD นะครับแล้วก็ม่วงหลอยเป็น KK Bar จังหวะนี้ KK Bar ครับวิ่งขึ้นมาครองวอร์โซนตรงกลางก่อนนะครับแล้ว KKPD ถือไม้พองออกมา วิ่งจะบวกแบบไม่สนใจใครเล่นเหมือนไม่ใช่แก๊งฮะ อ้าวเขาไม่ตีกันนะ
ลุกใช้ทางด้านสิ่งใช้ลูกเอ้ยเควเข้าไปทำให้บาลมหมดนะฮะตอนนี้ตำรวจได้ไล่หาตีคุณมือยังไงคุณมือตีถีบและฟาดฟาดและถีบเข้าไปทาง KK Bar ได้ใช้ลูกเอ้ยเควเพื่อตัดทางด้านตำรวจไปนะฮะว่าไงครับเซนเซ
สวัสดีครับคุณปื๊ด วันนี้ผมก็สบายดี
บอกเลยนะ
ว่าผมนั่งดูได้สบายๆครับ แล้วตอนนี้คุณตำรวจอนิเมะเข้าไปด้านหลังของทางบาร์เทนเดอร์ฮะบาร์เทนเดอร์ผู้หญิงคนนี้มาด้วยธีมโอ้โหผมยาวกันหมดเลยไปทางขวานี่ฮะ และทางซ้ายนี่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับตุ่มตีลงไปเฉยๆและตอนนี้ก็มีทางนี้เป็นส่วนของมาร์ชเมลโล่นะครับที่คิวคุณตำรวจไปได้ ML นี่คืออะไรฮะผมไม่รู้จักม่วงหลอยใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ
ม่วงหลอยนะฮะม่วงหลอยขนมใครวะทีมไหนคือ
ม่วงหลอยม่วงหลอยคือบาร์เทนเดอร์ครับม่วงหลอยคือบาร์เทนเดอร์ใช่ KKPD คือโลเปสครับ
นัวจัดอยู่นะตอนนี้นัวจัดฮะหมายถึงนักพากย์เลยฮะนัวกันจัดเลยครับเอาละครับแล้วจังหวะนี้ KK Bar ครับขี้หัวแตกสโมกกี้ไป KK Bar นะครับกลับมา refight ได้ KKPD วิ่งหนีกลับบ้านครับบอกว่ากรมตำรวจอยู่ไหนกรมตำรวจอยู่ไหนอยากจะเรียกคนมาทั้งกรมฮะเอา KK Bar ไม่ไหวครับ KK Bar ขี้กันเองหรือเปล่าจังหวะนี้ KKPD นัวจัดเป็นหัวลิงชุดเขียวชุดอะไรของเขาครับเนี่ยโอ้โห งงไปหมดแล้วเอาแล้วครับแล้วเรียบร้อยครับเป็นขุนหมื่นครับเก็บทางคอปเตอร์ลีไปได้นัวกันอยู่หน้าคิงโซนของทางKKPD นะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าตำรวจมาทั้งกงขนาดนี้ก็ต้องผมเขาต้องเอาโซดามาด้วยนะครับถ้ามา
<laughs> ไม่ใช่เหล้าฮะไม่ใช่เหล้าฮะเซเซมันไม่ใช่เหล้า ตำรวจแล้วมีแทงปกติเอาอย่างอื่นแทงอ๋อ เสียบไปฟาดไป
ขุนหมื่นนะครับกี้หัวแตกแล้วก็ทาง NN มาเป็นโล่หรือเปล่า PP มาเป็นโล่ครับเพื่อมาตีขุนหมื่นคืนนะครับแจ็คเดอะริปเปอร์เก็บฟ้าเอิญไปจังหวะนี้โอ้โหยังไม่มีใครได้คิงของใครนะครับเอาแล้วครับแล้วเหมือนไนท์ครับน้ำแข็งใสครับ ซินนะแม่ตีไม่ได้ติดหัวหัวติดหัวติดติดหัวหันมาปั๊มยาลงไปไม่ให้โดนหรอกเอ้าจะโดนหรือเปล่าเอาละครับปั๊มเพื่อนขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยครับหัวแตกไปซินครับจังหวะนี้เก็บทางน้ำแข็งใสไปได้แล้วก็ชานมครับมาวิ่งเล่นอยู่ในฐานของทางโลเปสเฉยเลยเอ้าโลเปสเฉยเลยอะไรครับเนี่ยโอ้โหเอ้าแล้วก็เรียบร้อยฮะ KKPD ครับซิน บอกตะโกนหน่อยครับตะโกนหน่อยนะฮะเอาแล้วครับแล้วก็อนิเมะทิ้งไปโดยกล้าครับเก็บทางโฮมเกไปได้แม่ นัวจัดๆฮะเล่นแบบไม่มีแท็กติกครับ มั่วเกม
ตอนนี้ทางเฟย่าพยายามเอาที่ตัดน้ำแข็งตีปกติตีหัวลูกเขานี่ขอตีหัวตำรวจหน่อยหมุนไปสแกนเนลี่ตีฟาดหมุนควงเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เฟย่าหันมาตีตอนนี้กลางนัวผู้ชายลุมผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยทำงี้ได้ไงเฮ้ยอยู่ดีไปเก็บทางด้านของสำอ้อยไปสแกนเนลี่ไปเก็บทางด้านของเทพาซึ่งเป็นเพื่อนของตัวเองนะ คอปเตอร์พยายามฟาดใส่เกาะแป๊บใส่เกาะแป๊บฟาด
ไปดันไปดันไปเดี๋ยวกูเล่นเอง
ฟาดไปยังไงครับเซนเซ
ครับผมวันนี้ตอนนี้ผมยืนแมวอยู่นะ
เพื่อนนอนเยอะ
เอาละครับแล้วทางนี้ครับ KKPD ครับเหมือนกับเพื่อนจะตายหมดนะทาง KK บาร์เก็บ KKPD ไปได้แล้วจังหวะนี้ครับมีเป็นไมโลครับมาเป็นลูกเอิร์ธเควกอยู่ตรงกลางสนามเอาละครับแล้วก็เป็นมาร์คครับยืนอยู่คนเดียวอยู่ท่ามกลางฝูง KKPD เอาละครับแล้วเรียบร้อยครับมาร์คเก็บทางซินไปได้วิ่งไปช่วยเพื่อนครับคอปเตอร์ลีโดนเอาแล้วเรียบร้อยครับโดนอนิเมะโดยโฮมเกโฮมเกโดนอนิเมะคลิตอบกลับไปมาร์คปั๊มต่อฮะบอกว่าเมื่อกี้ปั๊มไม่ใส่คอปั๊มต่อแล้วกันเอาละครับแล้วมาครับ อะไรครับแทบลาเหรอครับแทบป้าครับ
แทบป้าเทพาครับ
เทพาโอ้โหเทพาล็อกนะฮะ
เป็นฝั่งนะคิวฟีดตอนนี้เป็นฝั่งตำรวจอย่างเดียวครับที่ขึ้นอยู่ตอนนี้และทางนี้มาบูทมาตีไม่โดนฮะเพื่อนหายไปไหนกล้องตามไม่ทันครับทางฝั่งบาร์เทนเดอร์ก็ใช้อะไรฮะดังนั้นถาดน้ำแข็ง ไล่ฟาดอยู่ตอนนี้เขาได้มุมฮะแต่ตอนนี้ทางตำรวจเหมือนจะได้เปรียบกว่าเรื่องด้านของอาวุธนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นแล้วเป็นฝ่ายอาวุธถาดน้ำแข็งตีล่วงมาแล้วฮะเป็นคุณตำรวจแทปป้านะฮะที่ล่วงลงไปอย่างแน่นิ่ง และตอนนี้ก็เป็น คุณตำรวจสเนลนะครับตอนนี้กำลังไล่ไม้อยู่ฟาดไปไม้ผูเป็นตำหัวอาวุธที่รุนแรงมากครับไม้ผูนี้แล้วเป็นตำแหน่งบิดช็อปนะฮะที่ฟาด
เรียบร้อยครับผมอุ้มเพื่อน อุ้มเพื่อนอย่างนี้หัวตั้งนะ บอกเลยตั้งก็เลยฟาดไปนะแล้วก็โฮมเกย์โดนขี้ของทางมาร์ทไปนะจังหวะนี้
ครับ
คุณแมทนี่น่าสนใจนะ
ใช่ครับแล้วเซนเซเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมเลิกเล่นกับแมวแล้วฮะ
นะครับสกาเดลี่ครับมาครับกับอยู่กับอีลิกนะตีมาร์ทอยู่ครับมาร์ทบอกไม่ยอมหรอกนะต่อให้ไม้จะยาวกว่าแล้วก็เรียบร้อยครับทางสกาเดลี่เก็บมาร์ทไปได้ก็แยกเก็บทางคีไป เป็นบาร์เทนเดอร์ที่นำอยู่ครับตอนนี้นำอยู่ประมาณ300แต้ม310แต้มนะครับแต่ยังไม่มีแต่เหมือนแต่ละฝ่ายยังไม่ได้ king ของกันนะครับจังหวะนี้ครับ KKPD ครับ regroup กลับมาอุ้มเพื่อนบอกว่ากลับมาปั๊มกันก่อนแล้วก็ส่งตัวเบี้ยสวนขึ้นไปเพื่อตัดจังหวะทาง KK Bar ครับจังหวะนี้คอปเตอร์ลีไม่สนใจครับขี้หัวแตกสุวิทไปแล้วก็ขี้หัวแตกแจ็คเดอะริปเปอร์ไปโอ้โหจังหวะนี้เขาเอาไม่หยุดนะคนนี้ เอาเลยครับจะเป็นคนที่3ของทางคอปเตอร์ลีหรือเปล่าโอ้โหทอมหลุดโลฮะทอมหลุดโลจะหลุดโลหรือจะหลุดเกมเอาเรียบร้อยครับหัวหลุดนะตอนนี้
ผมว่าคราวนี้สำหรับการเป็นทีมเสริมที่สามารถไปช่วยแก๊งตอนอุ้มเอ๋อได้คงจะต้องเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วล่ะฮะ
แตกอีก
เรียบร้อยครับขุนหมื่นนะ โอ้โหบาร์เทนเดอร์ที่ตึงจัดนะครับแหมเห็นอย่างนี้นะครับอ๋อหรือด้วยความที่ ที่ตักน้ำแข็งครับมันใหญ่ฮะมันเข้าหัวลิงฮะเรียบร้อยครับผมโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับฟ้าอื่นเก็บสินไปจังหวะนี้ KPD บอกว่าชิบหายแล้วครับที่ตักน้ำแข็งมันใหญ่เกินไปฮะแล้วหัวลิงมันใหญ่มันรับหัวฮะจังหวะนี้เอาละครับแล้วลุก Earthquake ครับโอ้โหฟ้าเอิญเปิดลุก Earthquake ได้สวยมากครับตัดจังหวะของทาง KKPD ที่กำลังจะวิ่งมาช่วยได้จังหวะนี้เอาละครับมีการสวนกันเกิดขึ้น KKPD บอกว่าเอาแล้วขอหน่อยนะขอหน่อยขอจังหวะคืนหน่อยครับเอาแล้วครับตีกันเองครับจังหวะนี้อีริกเก็บแจ็คเดอะริปเปอร์ไปที่เป็นทีมตัวเองแม่ ตีหมดไม่สนลูกใครฮะ
เอ็กโจครับเอ็กโจครับเอ็กโจเป็นไงบ้างครับ
อ๋อช่วงนี้สบายดีครับ ยังนั่งเล่นเกมชิวๆอยู่ฮะมีคนบอกว่าบั๊กแตกฮะต้องมาแก้ต้องออกเกมมาแก้ให้เอาแล้วเรียบร้อยครับน้ำแข็งใสครับ เอาที่ตักน้ำแข็งเอาแล้วเรียบร้อยครับโฮมเกซัดน้ำแข็งใสคืนไป ไหลลงไปอยู่ข้างล่างฮะแหมน้ำแข็งใสละลายไปหมดแล้วครับเมื่อกี้ทาง KK Bar ครับ regroup อยู่ที่หน้า King Zone ของตัวเอง KKPD บอกว่าเฮ้ยปั๊มเพื่อนก่อนปั๊มเพื่อนก่อนนะฮะ
ถือว่าเหมือนกับห่างไหมฮะคุณเอ็กโจ
ถือว่าไม่ห่างมากครับด้วยสกอร์ห่างอยู่ประมาณ510 แต้มนะครับกับเวลาอีก12 นาทีนี่ ยังไงทาง KK Bar ก็เอาแล้วเหมือนอะไรเนี่ยจัดแจงฮะจัดแจงมาแอบ
จืดจางจืดจางฮะจืดจาง
จืดจางฮะจืดจาง
ใช่ครับจืดจางฮะใช่ฮะ
จุดจางหรือเปล่า
จุดแจงฮะ
จุดแจงเลยเหรอ
ดูสโมกี้
ไม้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 
สารเมื่อกี้อยู่ในฐาน
ไม้ไปเลยไม้ทะลวงเข้าไปเลย
ฐาน KK
เอาละครับแล้ว KKPD ครับวิ่งเข้ามาใน KK Bar ครับจังหวะนี้มีการไฟกันเกิดขึ้นอยู่หน้า King Zone ของ KK Bar KK Bar บอกว่าไม่สนใจครับจะมาทำไมฮะ KKPD บอกว่าก็เอาดิวะเอาเป็นฝูงลิงครับนั่งรถไฟมาจากลพบุรีครับบุกมาถึง King Zone ของทาง KK Bar เอาแล้วเรียบร้อยครับทาง KKPD ครับเก็บ King ของทาง KK Bar ไปได้จังหวะนี้ทำให้แต้มขึ้นนำมาเป็น 2,420 ต่อ 1,910 ครับแม่ เอาละครับแล้วตอนนี้เหมือนจะไม่รู้นะว่าโดน curse อยู่นะครับวิ่งไปไม่สนใจฮะว่าจะโดน curse ไปเท่าไหร่ครับเอาเรียบร้อยครับแท็กชูล้มไปโดน curse จนตายครับเทพารักษ์ไม่รู้หรือเปล่าเอาติดกำแพงเอาวิ่งไปไหนงงไปหมดแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โห ตำรวจตายเพราะโดน curse นะ
โดน curse ตายกันเยอะมากไอ้เหี้ย
ใช่ฮะ damage ไปนับของทาง
โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วตายโดน curse ตลอดเลย
อันนี้ ใช่ครับใช่ตายเพราะ curse ทั้งนั้นเลยนะ
เหมือนเขาอ่านมานะเหมือนเขาอ่านมาแต่เขาก็ให้ curse กลับตายเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ
มันนะฮะมันเอาไม่อยู่ฮะจังหวะนี้ curse ก็ curse เธออยาก curse มากกว่านะ
เอ้ย
แต้มตีขึ้นมานะห่างแค่400เอ้ยไม่ถึง400
แต่ว่า
hurt ก็ hurt ตอนนี้กู hurt อยู่ไม่สน
แต่ว่าเข้าไปได้แต้มนะเมื่อกี้ถือว่าบุกเข้าไปได้แต้มอยู่นะครับ
ถูกต้องฮะแต่ไปดันพลาดเพราะไม่ยอมออกมาจากการ curse นะทำให้แต้มทางด้านของคีคีบาขึ้นมาเอาแล้ว
คิง
ขึ้นมาแล้ว
คิงขึ้นมาครับ
แต่คิงวิ่งกลับเข้าไปงั้นเลือดไม่300ป่ะครับ
ไม่ครับไม่ฮะ จะหลุด passive ไปเลย
ถูกต้องครับผมข้อมูลดีมากฮะ ไอ้น้ำแข็งฟาด
ใจเย็นใจเย็น
น้ำแข็งฟาดบอกว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอีดิกทำไงอีดิกบอกหนีก่อนหนีก่อนรอเพื่อน ฮะน้ำแข็งไม่สนใจแล้วเอาเข้ามาในบ้าน ตีไปตีลง
โอ้แล้ว ไม้เดียวไม้เดียวเสียวเลยฮะ
โอ้ยไม่เดียวก็อิ่มแล้ว
ทำอยู่แค่200แต้มนะครับ
ตอนนี้ก็จะนัวกันนิดนึงครับนัวนิดนึงทาง kill feed ก็จะมีแต่ฝั่งของ
โอ้ฝ่าเลย
กับทางบาร์เทนเดอร์เท่านั้นฮะที่สอยยาวตอนนี้เป็นฝั่ง LAPD ฮะที่กลับตีตื้นคืนคะแนนไม่ฉีกเท่าไหร่ห่างกัน100เดียว200 200 กว่า180 180 180คุณว่าไงไม้ทางน้ำแข็งอันนี้จะว่าไงหลบได้
2 โลร้อย2 โลร้อย
ยังไม่โดนยังไม่โดนตีไป ห่างกันนิดเดียวห่างกันตีดเดียวจริงๆแล้วทางนี้คุณตำรวจว่าไงหมุนตัวไปคุณตำรวจขนำเหม็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
หมุนมือนะ
หมุนมือ
ขนำเหม็นหมุนครับหมุนฟึบปั๊บปึ๊ด ปิด หมุนยังไงตัวนิ่งไปแล้วตีไปไม่โดนฮะหากมาตีโอ้โหล้มอีกแล้ว
ได้แล้ว
โอ้โหแต่เก็บเป็นตัวเบี้ยไปฮะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าเขายืนอยู่ที่ฐานได้คนเดียวซอยสบายโดนเตะไปฮะ
ผมไม่คิดว่าดูทางเคบาร์เขาไม่ออกมาช่วยเพื่อนเลยนะอยู่ตรงยืนอยู่ตรงกลาง
ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
คือทาง คือพี่คนตักน้ำแข็งนี่คือเขาเก็บไปหลายตัวมากนะ
เก็บอีกแล้วแหละล้มอีกแล้ว
เขาเก็บอีกแล้ว
โดนทางโฮมเคลเก็บไปนะโอ้เอาศพไปซ่อนก่อนควรดี
ไม่ได้แพทริก
พี่สกอร์
สกอร์50 แต้ม50 แต้ม
พีมัชเมโลก็ลงมาระเบิดไป
โดยลูก
ของ LP ป่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ของ LAPD นะครับ
เอมิลี่ใช้ฮะทางเคบาร์ก็ใช้ลูกเอิร์ธเควกกลับไปนะตอนนี้พีพีเมลมันเมลโลพยายาม
เขาต้องเล่นสัก2เกมเขาจะรู้ครับว่ามันอะไรจะเกิดอะไรนะฮะ
ใช่ใช่ถือว่าเอาเรื่องนะเป็นทีมกับหญิงล้วนนะมีผู้ชายแค่คนสองคน
ผมว่า เขาทำได้ดีทั้งสองนะสกอร์ไม่ทิ้งห่างกันมากแต่ผมแปลกใจมากทำไมคุณตำรวจไม่ทิ้งห่าง
ก็เพราะว่าเกมมันพีคตั้งแต่การ curse ไงเซนเซมันขึ้นมาเกือบ1,000แต้มเลยนะ ใช่
โอ้ยโดนแทงคอไปครับ ด้วยอาวุธที่เป็น
ทำให้คะแนนไม่ห่าง
dagger นะครับ dagger มันแรงป่ะ dagger มันแรงกว่า
ไม่มันเป็น M9
ทั่วไปป่ะมันคือ M9 ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาใช้ M9 ครับตำรวจใช้ M9
ใช่สมออยซ้ำออยแทง
นี่ไม่ใช่นี่คือ dagger นะเห็นป่ะเห็นป่ะไม่ใช่
dagger อันนี้เด็กตำรวจเป็นอาวุธประจำตัวของตำรวจครับ dagger
มันคือ dagger
ใช่เนี่ยโอ้โหถือว่าแรงมากเลยนะใช้อาวุธหน่วยงานเดี๋ยวพาอยากเจอตำรวจเอา switchblade ใช้มากเลย
2,950 กับ 2,870 ถือว่าไม่ห่างมากนะทางมาร์ชเมโลเริ่มตีเคลียร์หัวไปเรื่อยๆ เก็บหัวลิง เก็บหัวลิง โดนปาดคอไปฮะเสียอูคุณมาร์ชเมโลเป็นลุกซึ่งมีคะแนนสูงนะฮะ101เอ้ยมีประมาณ 50นะ
เหมือนทางด้านคิงของเคเคบาร์โดนเก็บไปนะเพราะเคิร์ฟฟอร์ที
โอ้เคิร์ดขึ้นเรียบร้อย
ไปแอบโดนตรงไหนตอนนี้ทางฟาเอิญโดนลุมแทงและโดนทางโฮมเกรเก็บไปนะทางด้านฟาเอิญทำให้แต้มเป็น4,000
นี่ไงคิงอยู่นี่โดนเก็บไป ไม่
จืดจางจืดจางไม่คิดว่าลงมาช่วยเพื่อนมั้งหรอผมถาม
เขาเป็นคิงเขาเป็นคิงเขาหลบเขาต้องหลบอยู่แล้วเห็นไหมคะแนนตอนนี้ก็คือ
เอ้ยคิงโดนคิงโดนคิงตำรวจโดนแล้วคิงตำรวจโดนแล้วเห็นปะ
ยัง
เอาแล้วเขาใช้เมนูอุ้ม
นั่นไง
จืดจางใช้เมนูอุ้มอ่ะมันใช้เมนูอุ้มของตำรวจอ่ะ
อ๋อ
เออเมื่อกี้เนี่ยใช้เมนูอุ้มของตำรวจ
ตายแล้ว
โอเคทางด้านอีดิกชานนมตีอีดิกฟ้าชานมตีที่ตักหรือจะสู้กระบองที่ตักหรือกระบองจะเป็นใหญ่ชานมบอกว่าขอจุ๊บวันช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยอาม่าอาม่าอาห้วยอามวยอะไรวะ
ตำรวจ
ตอนนี้ชานมตีชานมบอกหนูนี่ก่อนหนูนี่ก่อนผู้ชายลุมแย่งหนูลุมแย่งหนูหนูทำไงหนูวิ่งหนีชานมบอกว่าหนูสวยหนูเข้าใจแต่พี่อย่าตามเยอะได้ไหมหนูไม่ไหวหนูไม่ไหว
นี่คะแนนของบาร์เทนเดอร์นี่ไม่ได้จากคิงเลยนะได้จากการตีล้วนๆส่วนตำรวจได้คิงไป2ตัวตำรวจได้คิงของบาร์เทนเดอร์ไป2ตัว
บาร์เทนเดอร์เก่งจัดเลยอะไร
เออเอาก็ feel เขาแก๊งนะแก๊ง2คน3คนเลยนะเนี่ยแก๊งอ่ะแก๊งเชฟหนึ่งใช่ผู้กล้าในเชฟปะเอิญน้ำแข็งนี่แก๊ง RR เก่ามีใครอีกอ่ะมีแต่คนตึงๆเรื่องอาวุธอ่ะ
ทางด้านไว้ใช้ลุกเอิร์ธเควสตัดไปของจากทางด้านไมโลนะ
ไม่มีแต่ว่าฝีมือเยอะ
ตอนนี้
ดูดิห่างกันพันแต้มนะตอนเนี้ยที่เขาไม่ได้คิงเลย
ตีอาคีแทง ชัยตีอาคีแทงคอปเตอร์ทนไม่ไหวลงไปนอนตายดีกว่าอยู่ไปก็เจ็บปวดเอมิลี่ทำไงง้างไม้รอโฮมเจก็แทง เอมิลี่จะ โดนลงไม่ทันโดนแทงเข้าไปแต่ยังไม่ล้มเอมิลี่บอกหนูถึกหนูขอใส่ก่อก่อน โฮมเจว่าอย่าหนีไปไหนพี่ขอแทงให้จบโฮมเจเก็บทางด้านของเอมิลี่ไปได้
เพื่อนหน่อยเพื่อน
เซนเซเป็นครับ
แล้วก็เสียงกิ่งไปอีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหอยู่ดีๆก็มาครับหมายถึง xjoez เนี่ยอยู่ดีๆก็มาครับอยู่ดีๆก็ไปครับจังหวะนี้
ผมหางมา
ใช่ครับ ไม่ต้องให้เขารู้ตัวนะอยู่ดีๆก็มาก็มาครับจังหวะนี้แล้วทางซ้ายมือครับ KKPD รุมผู้หญิงอยู่ครับโอ้โหแหมไม่สนใจครับผู้หญิงผู้ชายครับปาเออก็บอกว่าไม่สนใจเหมือนกันครับต่อให้เป็นผู้ชายก็มาเถอะครับ ที่ตักน้ำแข็งจะฟาดลงไปที่หัวฮะไม่รู้ว่าหัวบนหรือหัวล่างเอาเรียบร้อยครับจังหวะนี้เทพารักษ์ก็กลับไปเฝ้า
สองหัว
แล้วก็สองหัวครับแหมเทพารักษ์นี่กลับไปเฝ้าต้นไม้เลยนะครับแหม โอ้โหเอาละครับและทางอัคคีครับฮิ้วสุวิทย์กลับไปชุบนะฮะ
สามคน
เอาละครับแล้วเหมือนทางเคเคบาร์ครับวิ่งไล่
ปาดคอ ปุก้ามีปุก้า
จืดจางจืดจางจืดจางบอกขอเดินชิวๆตอนนี้ฟ้าเอิญได้ทีบฟ้าเอิญบอกมาจากพี่จ๋าหนูพร้อมจะฟาดพี่แล้ว ฟ้าเอิญไล่ตีขุนมือขุนมือมาดีก็มาดีเวียงมาเวียงกลับไปบอกเดี๋ยวหนูมาหนูชุบเพื่อนแป๊บโฮมเกียร์ยังไล่ทำแต้มโดยแดกเจอร์ฮุก้าโดนตีตายไปโดยถังของสแกนแดรี่นะฮะโฮมเกย์ไปเก็บทางด้านของคอปเตอร์ลีได้อีกคน โฮมเกย์นี่ผมว่าเขาน่าจะ MVP นะผมเก็บยับยับเลยทาง dagger ของเขาอะ
Dagger ทำไมถึง
ไปมันไปมันไป
อาวุธหน่วยงานของไอ้นี่ก็ไม่มี มีดด้วยตำรวจมี dagger มีกระบอง มี M9
ย่า
ยังก่อยาทำขออย่าตีไปขุนหมื่นขอฟาดมาเรียบร้อยไปเก็บทางด้านของมาเมลโลแล้วไปเก็บทางด้านของเอมิลี่ใครได้
ทางแชทบอกว่าพี่ปื้มไม่ค่อยมี energy ครับขอเพิ่มหน่อยฮะ
ไม่ครับเสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างห้องด่า
ก็มาสิครับมาครับจังหวะนี้ครับอังคีครับแทงทางเคเคบาไปวีรายาฮะกลับไปนอน แอ้งแมงอยู่ที่คิงโซของตัวเองเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ครับเหมือนกับว่าไมโลพยายามจะปิดตัวแพทริกครับแต่ปิดไม่ได้ครับแพทริกติดกำแพงฮะเอาละครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับหัวหมูครับลิงอยากจะกินหมูครับจังหวะนี้มีฝูงลิงเข้ามาแทะหมูแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหแต่ยังหมูยังรอดนะปั๊มยาสู้นะอ้าวแล้วเรียบร้อยครับนอนลงไปโดย โฮมเกย์ฮะที่ปิดแพทริกไปได้จังหวะนี้ครับ KKPD ครับ
โทษทีครับ
ข้างหมีแล้วก็ประกาศข้างหมูนะฮะโทษทีแล้วครับคอปเตอร์ลีครับโดนลุมอีกแล้วโอ้โหลงไปนอนครับจังหวะนี้ KPD ยึดบ้านของทาง KK บาร์ไปที่เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าโอ้โหยึดเป็นบ้านตัวเองเลยจริงๆอะไรครับแล้วเหมือนกับทางคิงของทางเคบาร์นี่ยังไม่เกิดหรือเปล่าหรือว่าเกิดแล้ว อยู่ข้างในครับเกิดแล้วครับทำให้ KKPD ไม่เกิด curse ขึ้นมานะครับ แล้วก็สุวิทย์ครับปาดคอขนมเฮิร์ตไป ขนมฮาร์ดนะโทษที
ขนมเฮิร์ต
เฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตครับเฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตใช่ครับ ตระกูลเฮิร์ตครับ
โอ้โหฮาร์ดนะฮะเฮิร์ตฮาร์ดนะฮะงงไปหมดแล้วครับ แล้วก็เหมือนกับคิงก็ไม่ยอมออกมาสักทีเอาแล้วเรียบร้อยครับ ระบบส่งออกมาให้ครับ ไม่ออกเดี๋ยวออกเองครับ จังหวะนี้เอาละครับ แล้วทางคิงของทางเคบาบอกว่าจะกลับเข้าไปกลับไม่ได้ครับ เอาตัวรอดต่อไปจังหวะนี้ โอ้โห เปิดรุก Earthquake เข้าไปโดยฟ้าเอิญครับ KKPD แทงอยู่หน้าคิงโซนเขาแบบไม่สนใจว่านี่บ้านใครครับ มี raid ไปหมดครับ raid ไปทั่วฮะ
เขาแทงหมดแทงไม่เลือกโอ้โหไรจริงๆผมรับไม่ได้
รอหัวเพื่อน
ผมกำลังแทงอยู่
โอ้ยมึงแทงน้ำตาปูปลานะอุ้ย แทนทูเกี่ยวทางด้านของวีระยาตอนนี้ตำรวจพยายาม refight แต่ทางเคเคบาร์ก็ยังออกไปปั่นป่วน ตอนนี้มาเมโลพยายามจะตีอยู่กับมาเมโลกระโดดข้ามกำแพงขึ้นมา
ง่วงไปนี่ไอ้ปื๊ดง่วงไปนี่
ไม่ได้ไม่มันเสียงดังไม่ได้ มาเมโลทำไงมาเมโลทำไง มาดิจะเจอที่ตักน้ำแข็งเหรอ
เอาดังๆปื๊ดเดี๋ยวผมซื้อห้องข้างให้ ให้มันเอาไปข้างนอก
น้องสาว
ปืนเงียบๆดิ
ทางน้องสาว น้ำแข็งดูน้ำแข็งวิ่งไปฝ่าดงน้ำแข็งเก็บทางโอ้ ทางด้านแจ็คนะไปเก็บทางด้านของซินนะคิดว่าน้ำแข็งเก็บน้ำแข็งใส่ไปเก็บทางด้านของโฮกี้ขนมเก็บทางด้านเจตุ
ตัวไปเลยครับ
เมลลบเก็บตัวเอง
ดูดิ
เป็น
สกอร์ดิ
ของไมโลฮะ
น้ำเงินรัว
ขนมขนม
แดงมาแล้วแดงมาแล้วแดงมาแล้ว ดูดิดูน้ำเงินรัวๆดูดิ
โอ้โหฟ้าเอิญโคตรเอาแล้วฟ้าเอิญ
ไม่แตก
แต่ละไฟนี่ฟ้าเอิญเก็บ2 ถึง 3นะอย่างต่ำนะ โคตรเอาเลยฮะ
อกสูงภาคบ้าไปเนี่ย
ผมชอบภาค69ดีแต่เวลาภาคมันไม่ได้เสียงภาคหรือเป็นเสียงเหนื่อย
ไหนขอฟังเสียงเหนื่อยหน่อยดิ
มันไม่ฝืนต่อฟิสิกส์ร่างกายเรา
วีรายาเฟย่าตีไปขุนเมืองยังไงขุนเมืองหัวแข็งรอเฟย่าบอกว่าขอปั๊มเลือดปั๊มเฟย่าตีคางหุ่นเมือนบูนมาเฟย่าบอกว่า
25
มาจากพี่จ่าไม้กอล์ฟดึกเยซูที่ตั้งน้ำแข็งไม้กอล์ฟกับที่ตั้งน้ำแข็งไม้กอล์ฟเก็บไปที่ตั้งน้ำแข็งเก็บไปสอง
โอ้แล้วเก็บทั้งบิชช็อปและพรไปด้วยฮะตอนนี้
เฟย่าทั้งใจครับผมบอกเฟย่าทั้ง
คุณตำรวจดิฟสเปโร่นะครับกำลังไล่ฟาดคุณสเปิร์ฟอะไรเคิร์ฟโคย่านะครับเคิร์
กอย่ากอย่า
ตีกับจีราลุกครับแล้วตอนนี้คุณตำรวจที่ชื่อว่า
3 วิสุดท้าย2 วิ 1 วิหมดเวลา
นี่สเปีย
เซเซครับเซเซครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้เป็นแมตช์ที่ผมบอกได้เลยว่า ลึกซึ้งตึงใจมาก นี่ดูไปขายเลย
ไม่ได้ใช้เลย
พี่ได้ไหม
ไม่เจ็บพี่เลย
ได้ของ
เอาให้ดู เปิดมอไซค์ด้วยไปด้วย
ครับ
ตำรวจครับ damage เท่าไหร่ครับ damage เท่าไหร่ เห็นโฮมเกใช้อะไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับวันนี้ขนาดบอลเล็บไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงบาร์เทนเดอร์สตองมากครับผู้หญิงใส่บอลใส่บอล
ไปเลยครับไปครับ
มึงปีนขึ้นไปเต้นที่โคน10 นาทีดูแล้ว
ไปไม่กลับเลย